ตั้งแต่เกิดโควิดเป็นต้นมาท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเมืองอะไรที่ได้รับผลกระทบจากนักท่องเที่ยวหายไปมากที่สุดจะบอกว่าของโลกก็ได้นั่นก็คือกรุงเทพมหานครนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า กรุงเทพประเทศไทยเนี่ยได้รับการจัดให้เป็นเมืองจุดหมายปลายทางของแต่ละสำนักมาตลอดเวลาในช่วงประมาณกว่า 5-6 ปีไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต Mastercard ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต Visa ไม่ว่าจะเป็น พวกจองออนไลน์ booking สำคัญก็ยกให้กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวจุดหมายปลายทางที่โดดเด่นมากๆแต่ว่าตั้งแต่เกิดโควิดเป็นต้นมาท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเมืองอะไรที่ได้รับผลกระทบจากนักท่องเที่ยวหายไปมากที่สุดจะบอกว่าของโลกก็ได้นั่นก็คือกรุงเทพมหานครนะครับหายไปถึง 14.5 ล้านคน ข่าวนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นการเปิดเผยโดย Oxford Economics ซึ่งเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำวิจัยทางด้านเศรษฐกิจและก็ภาคธุรกิจชั้นนำของ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะ Oxford Economics เนี่ยนะฮะก็ได้ทำผลสำรวจ <coughs> เกี่ยวกับเรื่องของว่าตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิด -19 ตั้งแต่ครั้งแรกที่อู่ฮั่นหูเป่ยแล้วก็มีการระบาดมาจนถึงขณะนี้ก้าวเข้าสู่เดือนที่ 9 กันแล้วเนี่ยนะครับก็ตีซะว่าประมาณ 8 เดือนครึ่งเนี่ยนะฮะ สถานการณ์ที่สำคัญที่สุดก็คือ การเดินทางถูก ลดลง การเดินทางถูกปิดกั้นและมันก็เลยไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมด้านการเดินทางและการท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกซึ่งบังเอิญว่าในช่วงที่ผ่านมานับตั้งแต่ที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ 2008 หรือว่า 2009 ของสหรัฐอเมริกาที่เรียกกันว่าวิกฤตเศรษฐกิจแฮมเบอร์เกอร์ของอเมริกาเนี่ยนะครับทุกประเทศทั่วโลกพยายามจะฟื้นกลับโดยเร็วที่สุดโดยอาศัยอะไรทราบไหมฮะผมพูดอยู่เสมอแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังตลอดเวลาว่าทุกประเทศทั่วโลกต่างใช้ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศตัวเองเนี่ยนะครับในการฟื้นเศรษฐกิจให้เร็วที่สุดเพราะเขารู้ว่าการฟื้นโดยทางด้านของภาคเศรษฐกิจจริงกับการค้าระหว่างประเทศมันมีข้อจำกัดและมันมีการกีดกันและมีการใช้สงครามทางการค้าเกิดขึ้นอย่างมากมายและแก้ได้ยากมากๆเพราะทั้งหมดขึ้นอยู่กับการเจรจาและการเจรจาก็มักจะใช้เวลาอย่างยาวนานมากเพราะจุดยืนในการเจรจาเพื่อแก้ข้อพิพาททางการค้าเนี่ยมักจะไม่ยืนอยู่บนเวทีเดียวกันหรือมุมมองเดียวกัน ทีนี้พอ 5-6 ปีให้หลังหรือจะว่ากันเลยทศวรรษก็ได้เนี่ยนะครับซึ่งมีการใช้การท่องเที่ยวแก้ทุกคนก็เลยไปพึ่งกับตะกร้าใบเดียวซึ่งมีไข่การท่องเที่ยวที่ใหญ่โตมโหฬารมากกว่าไข่ใบอื่นๆดังนั้นแล้วพอเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยสิ่งที่หายไปคือนักท่องเที่ยววุบแน่นอนเมืองที่เคยถูกจัดอันดับว่าเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญใน 10 อันดับแรกหรือ 5 อันดับแรกย่อมได้รับผลกระทบเป็นเรื่องที่แน่นอนแต่ตัวเลขเนี่ยเท่าไหร่นะฮะ Oxford Economics จากอังกฤษก็เลยทำการ ทำวิจัยเลยและเปิดเผยออกมาปรากฏว่า ความต้องการท่องเที่ยวต่างประเทศทั่วโลกเนี่ย ลดลงหรือติดลบถึง 57% ฮะ คนที่อยากจะเดินทางทั่วโลกตอนนี้มันติดลบถึง 57% นะฮะในปี 2563 คือปีนี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกไปฮะการควบคุมการเดินทางระหว่างประเทศ การยังเกิดโรคระบาดของโควิด -19 ในแต่ละประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยว มาตรฐานสาธารณสุขในการควบคุม การติดเชื้อภายในประเทศแตกต่างกันเป็นอย่างไร และที่สำคัญก็คือว่าจำนวนของการกักตัวนี่ไงมันถึงมาเป็นประเด็นตรงนี้ไงจำนวนของการกักตัวเพื่อรอดูว่าติดหรือไม่ติดเชื้อเนี่ย14 วันเนี่ยนะครับก็เป็นมาตรการที่เข้มงวดแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ 14 วันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับบางประเทศนี่อาจจะมีนะครับกักในสถานที่รัฐจัดให้14แล้วมากักต่ออีก7ที่บ้านอย่างนี้เป็นต้นเป็น21บางประเทศก็ใช้21แต่มีน้อยมากแต่ตอนนี้กลับมีแนวคิดว่าจะลดจาก14วันให้น้อยลงกว่านั้นถึงได้ถามท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการลดจำนวนในการกักตัวให้น้อยกว่า14วันโดยเฉพาะยิ่งประเทศไทยบอกว่ากำลังจะเปิด นะเอกชนบอกต้องเปิดนะต้องให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาเพื่อแก้เศรษฐกิจและลดระยะเวลาในการกักตัว14วันให้น้อยลงกว่านั้นนะครับในรายงานของ Oxford Economics เนี่ยบอกด้วยซ้ำไปนะครับว่า คนเนี่ยที่อยากจะเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยความต้องการเนี่ยจะไม่กลับมาจนกระทั่งถึงปี2567ท่านผู้ชมครับ ถ้าอันนี้67เนี่ยนะฮะงานสัมมนาออนไลน์ของทางด้านเนี่ยที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็นทั้งสนข ก็ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือท่าอากาศยานไทยเนี่ยครับที่บอกว่าจะฟื้น66เนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วนะฮะกลายเป็นว่าต้องเป็นอีก4ปีเลยด้วยซ้ำเพราะว่าตรงนี้ความต้องการในการท่องเที่ยวต่างประเทศทั่วโลกจะไม่กลับมาจนกระทั่งถึงปี67 67นี่หมายความว่ากลับมาเหมือนระดับก่อนเกิดโควิดเพราะฉะนั้นนับท่านผู้ชมนับไปเลยครับแสดงว่าต้องมี4ปีขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้น Oxford Economics สะท้อนให้เห็นเลยครับว่าผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจท่องเที่ยวขณะนี้ใหญ่โตมโหฬารและลุกลามไปอย่างมากนะครับรวมไปถึงมันจะกระทบไปถึงแต่ละประเภทธุรกิจที่ซ่อนอยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเช่น การสัมมนา การจัดประชุมนิทรรศการระหว่างประเทศ การจัดเกี่ยวกับเรื่องอีเวนต์ระหว่างประเทศนานาชาติการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจการท่องเที่ยวในเชิงกีฬาทั้งหมดจะโดนผลกระทบหมดเลยนะครับOxford Economics บอกว่าแม้ว่าหลายประเทศเนี่ยจะเริ่มเปิดพรมแดนจะผ่อนคลายนะครับแต่ว่ามีความยากลำบากในการหาจุดสมดุลระหว่างควบคุมโควิด -19 กับการฟื้นฟูท่องเที่ยวนี่แสดงว่าหลายประเทศเจอสถานการณ์อย่างนี้ที่เรียกกันว่าอยากเปิดให้เข้าแต่คำถามคือคุมได้หรือไม่ ขณะเดียวกันคุมไม่ได้หรือไม่ได้และฟื้นฟูได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเกิดคู่กันเนี่ยนะครับและการเจาะไปในแต่ละภูมิภาคของรายงานนี้ก็ปรากฏว่าทุกภูมิภาคทั่วโลกนักท่องเที่ยวลดหมดโดยเฉพาะอเมริกาเหนือได้รับผลกระทบหนักที่สุดอันนี้ในแง่ภูมิภาคนะฮะอเมริกาเหนือได้รับผลกระทบหนักที่สุดซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยหดหายถึง 70% อันดับ2คือเอเชียแปซิฟิกไทยอยู่ในตรงนี้ซึ่งจะมีการหดหายถึง 57% และจริงๆไม่ได้ทิ้งห่างกันเท่าไหร่ก็คืออันดับ3ภูมิภาคยุโรปจะติดลบ 56% เพราะฉะนั้น3ภูมิภาคของโลกที่ได้รับผลกระทบจากนักท่องเที่ยวไม่ต้องการเดินทางในช่วงที่เกิดโควิดจนถึงปี 67 เนี่ยนะฮะ อเมริกาเหนืออันดับ 1 หนักที่สุดคือลบ 70% เอเชียแปซิฟิกซึ่งมีไทยอยู่ด้วยหนักที่สุดอันดับ 2 คือลบ 57% และยุโรปหนักเป็นอันดับ 3 ลบ 56% อันนั้นคือภูมิภาคทีนี้มาดูเมืองนะฮะเมืองใหญ่ที่รับผลกระทบนะครับ <coughs> มากที่สุด นะปรากฏว่า Oxford Economics บอกว่ากรุงเทพมหานคร จะมีนักท่องเที่ยวลดลงหรือติดลบถึง 14.5 ล้านคน ซึ่งนับเป็นเมืองที่รับผลกระทบมากที่สุดเมื่อไปเปรียบเทียบหรือวัดจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่หายไปโดยตัวเลขดังกล่าวนั้นเท่ากับอะไรทราบไหมฮะ2 ใน 3 ของการสูญเสียนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยทั้งหมดโอ้โหครับ คือกรุงเทพหายไป 14.5 ล้านเท่ากับว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยในแต่ละปีเนี่ย เท่ากับเสียไป2 ใน 3นะครับหรือประมาณ 66% นั่นก็แสดงว่าเมืองเมืองเดียวเมืองหลวงเมืองเดียวเนี่ยทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวในภาพรวมที่เข้าไทยโดยเฉพาะต่างชาติเข้าไทยเนี่ยหายไปถึง2 ใน 3 ด้วย นะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ Oxford Economics ยังบอกว่า 10 อันดับของเมืองที่คาดว่าจะสูญเสียนักท่องเที่ยวมากที่สุดเมื่อคิดในแง่ร้อยละ ในแง่ของเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่ได้คิดตามแน่จำนวนหัวเนี่ยนะฮะในแง่ร้อยละเนี่ยนะครับจะเป็นเมืองในสหรัฐเกือบทั้งหมดนะเช่นนิวยอร์กนะจะมีนักท่องเที่ยวลดลงถึง 79% อันนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็คาดว่าความต้องการท่องเที่ยวในประเทศจะฟื้นตัวเร็วหรือไม่อย่างไรนั้นคงจะต้องขึ้นอยู่กับเนี่ยหลากหลายปัจจัยที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่โอ้โหแต่ถ้าดูจากรายงานตรงนี้เนี่ยนะครับ ในแง่ตรงนี้กรุงเทพหายไป 14.5 ล้านคนนี่ในแง่ของจำนวนหัว ถือว่า เข้าใจเลยครับว่านี่คือสถานการณ์ที่เหนื่อยจริงๆสำหรับภาคการท่องเที่ยวของบ้านเราไม่ว่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวชั้นนำจุดหมายปลายทางของโลกเช่นกรุงเทพนะครับหรือแม้เช่นภูเก็ตเชียงใหม่นะครับสมุยเองพัทยาเองด้วยเนี่ยนะครับและที่สำคัญอย่างที่บอกนะเวลาเข้ามาที่กรุงเทพแล้วเนี่ยจะกระจายต่อไปเที่ยวที่อื่นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเกตเวย์หรือประตูทางเข้าหน้าด่านแรกเนี่ยคนเข้ายังน้อยอยู่แล้วและจะกระจายต่อส่งต่อเมืองต่อไปได้ยังไง ถึงแม้จะมีเที่ยวบินตรงข้ามไม่ผ่านกรุงเทพเข้าไปถึงจุดหมายปลายทางก็ตามแต่นั่นก็หมายความว่าการบินระดับภูมิภาคก็ไม่สามารถทำเต็มได้ 100% ในขณะนี้นะครับนี่ก็เป็นรายงานข้อมูลข่าวล่าสุดจาก Oxford Economics ซึ่งเป็นสำนักวิจัยชั้นนำระดับต้นๆของประเทศอังกฤษที่กรุงลอนดอนกันนะครับ